สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีไอเดียดีๆ เนื่องจากว่าไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งค่ะ เป็นหนังสือ mindset นะเป็นหนังสือ mindset ใช้ความคิดเอาชนะโชคชะตา ทีนี้เนี่ยทำไมถึงแบบอ่านเล่มนี้ เพราะว่าเราอาจจะเคยเห็นหลายคนเลยพูดว่า เอ้ย คุณต้องปรับ mindset นะ นู่นนี่นั่น แล้ว mindset คืออะไร แล้วคุณจะปรับได้ยังไง ก็คือหนังสือเล่มนี้จะตอบทุกอย่างเลย แล้วพอดีว่าพอได้มาเที่ยวมาพัก อันนี้ไม่ใช่ระเบียงขาวนะคะ ก็คืออันนี้มาพักอีกที่หนึ่ง แต่เป็นหัวหินเหมือนกัน เดี๋ยววันนี้จะ กลับเข้าไปที่ระเบียงขาว ไปไลฟ์ไปทำงานเหมือนกัน แต่ทีนี้ วันนี้เนี่ยก็เลยเอาหนังสือมาอ่าน ที่อ่านหนังสือ mindset ได้อยู่นิดนึง ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นหนังสือที่แบบมหัศจรรย์มาก มันเป็นหนังสือที่ดีมากนะคะ เลย จะมาอธิบาย จะมาเอาอันนี้มาบอกกัน คืออ่านยังไม่ทันจบเลยนะคะ คือแบบ อยากจะเอามาบอกแล้วว่ามันทำไมมันถึงใช้คำว่า mindset เอาชนะโชคชะตาได้ เขาบอกว่าคนอันแรกเลยค่ะ ที่แบบเกริ่นนำเรื่องนี้มาเลยก็คือว่าเขาบอกว่าคนเราเนี่ยทำไมมันถึงคิดอะไรต่างกัน เนื่องจากว่าเขาอาจจะมีการแสดงออกแบบนึง การตัดสินใจแบบนึง มีกรอบความคิดแบบนึง มีความสงสัยตัดสินใจอะไรบางอย่างอีกแบบนึง นักวิทยาศาสตร์เขาบอกว่ามนุษย์คนเราเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาอะไรก็ได้ พัฒนาไปให้สุดเลยก็ได้ หรือไม่พัฒนาเลยก็ได้ แล้วมันเกิดจากอะไร มันเกิดจากการฝึกฝนค่ะ เกิดจากทักษะ เกิดจากนู่นนี่นั่น บางคนอาจจะเกิดมาคุณเคยสังเกตไหม เด็กบางคนเก่งมา เกิดมาเกิดเก่งเปียโนมากเลย หรือเก่งกีตาร์มากเลย หรือเก่งพูดภาษาอังกฤษมากเลย แต่ พอดีถ้าเกิดสมมติคุณพ่อคุณแม่บอกว่าอยากให้เรียนแบบสิ่งที่ควรจะเป็นนะ ไปเรียนโรงเรียน ไม่ให้เรียนพิเศษด้านนี้ เพราะว่าไม่จำเป็น เขาก็จะไม่ได้ถูกฝึกทักษะบางอย่างที่เขาเก่งมาตั้งแต่แรก ถูกไหมคะ ดังนั้นเขาก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วมันเป็นบางทีเจอทักษะอะไรที่มันแบบต้องพัฒนา อย่างเอายกตัวอย่างอย่างครูเองเนี่ย ต้องรับลูกค้าชาวต่างชาติเยอะมาก เยอะเยอะมากๆเลย แล้ววันหนึ่งคือแบบมันถึงเวลาที่เราต้องคุยกับเขาตลอดเวลา เราต้องคุยกับเขาแบบ บ่อยมาก แล้วบางทีบางการสื่อสารเนี่ยเราต้องทำงาน ครูก็ต้องไปเรียนเพิ่ม ไปเรียนพูดภาษาอังกฤษแบบตัวๆ ซึ่งตอนนี้เรียนจบแล้วก็คือสามารถสื่อสารกับชาวต่างชาติที่เขามาคุยกับเราเรื่องจะสร้างบ้าน เรื่องจะเช่าห้องพักนู่นนี่นั่นได้ แบบ ไม่สะดุด นี่ทางโรงเรียนที่เขาสอนเขาก็ยังจะแบบขอมาสัมภาษณ์อยู่ว่าแบบเรียนแล้วเป็นยังไงเขาจะไปออกคลิปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็โอเค อันนั้นไม่ได้ติดอะไร ซึ่ง เขาบอกว่าถ้าเกิดการฝึกฝนสะสมไปเรื่อยๆ มันก็จะทำให้คุณเนี่ยแบบสามารถที่จะ พัฒนาตัวเองไปได้ นั่นคือทักษะนะคะ 2 มันเกิดจากกรอบความคิด กรอบความคิดเขาจะมี2ประเภท กรอบความคิดแบบ เขาเรียกว่า ตายตัวนะคะ คือเปลี่ยนแปลงไม่ได้ละ คือถ้าฉันเป็นแบบนี้แล้วฉันก็จะไม่เป็นแบบนั้นแล้ว เพราะว่าฉันทำไม่ได้แล้ว บางคนเขาบอกว่าเขาเคยทดสอบกับเด็ก กลุ่มประถม เขาบอกว่า เด็กกลุ่มประถมกลุ่มหนึ่งเคยต่อจิ๊กซอว์ได้ แบบหนึ่งรูปนี้เคยต่อได้แบบนี้พออีกวันหนึ่งคุณครูบอกว่าลองต่อจิ๊กซอว์แบบชุดไหนคุณจะให้คุณเลือก คนที่คิดแบบกรอบแบบตายตัวเนี่ยจะเลือกแบบเดิมๆเพราะเขากลัวว่าเขาจะต่อแบบใหม่ไม่ได้ เขาก็เลยเลือกแบบเดิมเพราะที่เป็นสิ่งที่เขาเคยทำมาแล้วและทำได้ แต่ถ้าแบบหนึ่งที่เขาเรียกว่ากรอบความคิดแบบพัฒนาได้เด็กคนนั้นจะเลือกอีกแบบหนึ่งเลย เลือกอีกแบบหนึ่งหมายความว่าเลือกอีกแบบที่เขาไม่เคยต่อมันต้องท้าทายมากขึ้นแน่ๆฉันต้องดีขึ้นแน่ๆเขาจะเลือกแบบนั้นเลย อันนั้นคือทำให้คนเรามันมี2พฤติกรรมก็คือ2กรอบความคิดถ้าคุณเป็นในกรอบความคิดที่2มันก็จะทำให้คุณพัฒนาและเพิ่มทักษะเยอะมากๆเขายกตัวอย่างอย่างหนึ่งค่ะเขาบอกว่าสมมติว่าเราคุณทำอะไรผิด คนที่แบบกรอบความคิดแบบตายตัวก็คือฉันมันแย่ฉันมันงี่เง่าฉันมันไม่ดีฉันมันนู่นนี่นั่น หรือวันนี้คุณไปขับรถเจอใบสั่ง คุณก็จะคิดว่าฉันมันแย่ฉันขับรถห่วยฉันนู่นนี่นั่น หรือ ไปเรียนแล้วคุณได้เกรด C ทำไมคุณไม่ได้ A ทำไมแต่ถ้าคนกรอบที่คิดพัฒนาได้เขาจะบอกว่าเอ้ย ฉันทำไม่ได้อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันพัฒนาใหม่เดี๋ยวฉันแก้ไขทำไมวันนี้ฉันโดนใบสั่งเพราะฉันจอดรถไม่ดีเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะจอดรถให้ดีกว่านี้ฉันได้ C ฉันก็ดีกว่าได้ F แล้วฉันก็จะทำให้มันได้ A อันนี้คือกรอบคนที่พัฒนาได้เขาก็จะคิดไปอีก step หนึ่งอีกก้าวข้ามหนึ่ง เพราะฉะนั้นกรอบความคิด2อันนี้ค่ะมันต่างกันแต่กรอบความคิดที่มันเกิดขึ้นแบบไม่พัฒนาหรือตายตัวมันเกิดจากว่า คนคนนั้นน่ะเขาไม่อยากให้ตัวเขาดูเป็นคนเขาเรียกว่าไงเป็นคนโง่ บางทีเนี่ยเราถูกฝึกสอนมาตั้งแต่เด็กเช่นคุณครูบอกว่า ใครตอบคำถามข้อนี้ได้บ้างแล้วมีเด็กบางคนยกเด็กบางคนไม่ยกเด็กบางคนที่ไม่ยกกลัวคุณครูว่าโง่ เด็กที่ยกไม่กลัวผิดก็ คุณครูจะได้แจ้งสิ่งที่ถูกต้องมาหรือถ้าถูกต้องก็โอเคแสดงว่าความคิดเรามันถูกต้องเพราะฉะนั้น เด็กเลยมี2กรอบความคิดนี้ นะคะดังนั้นเนี่ยเขาเลยบอกว่าการจะสร้าง mindset มันฝึกได้ถ้าคุณฝึกซะตั้งแต่ตอนนี้ไม่สายฝึกตั้งแต่ตอนนี้ เลยดูจากข้อมูลแล้วเนี่ยมันดีมากๆเลยพยายามจะทำการบ้านมาให้นะคะซึ่ง เดี๋ยวประมาณเดือนกรกฎาคมนะตอนนี้เดือนเมษายนนะคะประมาณกรกฎาคมจะเปิดคอร์ส อันนี้จะเปิดคอร์ส mindset แต่จะเป็น mindset ในการทำธุรกิจ อาจจะมีชีวิตประจำวันบ้างนิดหน่อยแต่จะเปิด mindset เกี่ยวกับการธุรกิจและจะเน้นในเรื่องธุรกิจรับสร้างบ้านด้วยแต่ถามว่าถ้าเกิดคุณทำธุรกิจอื่น เช่นคุณทำบ้านเช่าคุณทำนู่นนี่นั่นร้านอาหารสามารถเรียน mindset นี้ได้ไหมได้ซึ่งจริงๆแล้วจะบอกว่าของระเบียงขาวจะมีทั้งบ้านเช่ารับสร้างบ้านนะคะร้านอาหารด้วย ซึ่งพยายามจะ match ธุรกิจเดี๋ยวจะบอกว่า match ธุรกิจละกัน นะคะเดี๋ยวจะ match ธุรกิจ3อันนี้ ให้สามารถใช้ mindset กลุ่มเดียวกันได้ นะคะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้คุณพัฒนาแล้วคุณเพิ่มและคุณฝึกฝนได้ จะบอกว่าตัวเองจบ เรียนมาเนี่ยไม่ได้เรียนเรื่องขายมาเลยนะคะ แล้วก็มาทำงานด้านขายก็ต้องฝึกฝนเหมือนกัน ไม่งั้นก็จะไม่สามารถฝึกฝนได้ การพูดหน้ากล้องนี่ก็ต้องฝึกฝน มันเป็นการเป็นทักษะฝึกฝนทั้งนั้นเลย ดังนั้นนะคะ การทำตรงนี้มันสามารถบอกฝึกฝนหลาย ๆ อย่างได้ และนะคะตอนนี้ ประมาณกรกฎาเราจะเปิดคอร์สเกี่ยวกับ mindset นะคะ mindset ธุรกิจรับสร้างบ้าน และถ้าใครอยากทำธุรกิจอื่นใช้ได้เหมือนกันนะคะ ใครสนใจนะคะสอบถามมาได้นะคะที่ไลน์ระเบียงขาว ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติช่วงนั้นเกิดแบบว่าเขาเรียกว่า ไม่สามารถที่จะ เจอตัวได้นะคะ ก็เดี๋ยวเป็นออนไลน์ แล้วไลฟ์สดเจอกัน แล้วยังไงก็จะติดเรื่องการเจอตัวไว้จนกว่าสถานการณ์โอเคก็เจอตัวกันได้นะคะ ใครสนใจสอบถามมาได้ที่ไลน์ระเบียงขาวหรือนะคะ ทักมาได้ที่ inbox เพจระเบียงขาวรับสร้างบ้านสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ